จ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบกับมีนาคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้แฟนเพิ่นพาไปชวนไปซื้อรองเท้าเนาะ ปีใหม่เพิ่นอยากเปลี่ยนรองเท้าเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปคุยงานกับลูกค้าอยู่โรงงาน นี่จ้ะก็พัดเนาะจ้ะ step แรกจ้ะคือเก่าก็ใส่โทนเนอร์เซตซะก่อนเนาะแล้วก็พัดให้มันแห้งรู้สึกว่าแห้งแล้วก็ ลงครีมตัวต่อไปจ้ะเสือครีมเซรั่มเนาะ ครีมเซรั่มตัวนี้นะคะจะไปเสริม ให้หน้ามันดูใสนะจ๊ะเราก็ต้องลูบลงไปทั่วหน้าและลำคอ แล้วแล้วเนาะก็สิลงตัวต่อไป ตัวต่อไปนี่เป็น whitening จ้ะ ให้มันลบเลือนจุดด่างดำที่มีฝ้ามีกระเนาะมีนาเป็นคนมีฝ้ามีกระหลายเพราะว่า บอกง่ายๆว่าเป็นคนแบบเป็นสิวแล้วเป็นแผลแหมผ่าตัดก็เป็นแผลเพราะว่าหยังเป็นคนน้ำเหลืองบ่ดีนำแหละมาตั้งแต่น้อยๆแล้วขาลายเนาะตอนยังน้อยแม่นหยังกัดก็ลายน้ำเหลืองบ่ดี นี่จ้ะลูบเข้าไป เว้าตอนยังน้อยเนาะเจ้าว่าเป็นเขาว่าเป็นประดงบ่เป็นน้ำเหลืองบ่ดีแม่ก็เอากับแก้ปิ้งกับแก้มาให้กิน <laughs> ตอนยังน้อยก็กินเนาะบ่รู้จักใหญ่ขึ้นมาแล้วคิดแล้วก็ตาอยากหัวกินฮอดกับแก้แหม นี่จ้ะมีนาสิลง CC cream เนาะยี่ห้อนี้เขาดังอยู่แล้วจ้ะไป search ไสก็มีเนาะ เหตุผลที่ลง CC cream เพราะว่าลง CC cream แล้วสิลง tint เนาะจ้ะเป็นคนบ่ค่อยมักลงรองพื้นถ้าบ่ได้แต่งหน้าออกงานสิบ่ลงรองพื้นเพราะว่ารู้สึกว่าหนักหน้า ลูบให้ทั่วจ้ะเอาง่ายๆเลยจ้ะ ที่เอามาอัดคลิปมื้อนี้เนาะอยากสิลองทดลองเบิ่งว่า หลังจากที่ใส่ครีมมาน่ะมันโอเคบ่แต่งหน้าเข้าไปแล้วมันติดหน้าบ่ มันสิเป็นคราบเป็นหยังบ่เวลาผ่านไป ก็เลยว่าต้องมาอัดวิดีโอให้เบิ่งนี่จ้ะเป็น tint จ้ะ tint ตัวนี้บ่รู้ว่าเมืองไทย pre-order ได้บ่เด้อบ่รู้แต่ มีนาน่ะซื้ออยู่อิหร่าน ที่ใช้เพราะว่ามันบ่หนักหน้าแล้วก็มันก็ลงทับกันกับ CC แล้วมันรู้สึกว่าเบาหน้าแล้วก็มันก็ปกปิดได้ในระดับหนึ่ง มันบ่ได้ปกปิดเบิดหน้าเด้อ เอาแค่ว่าพอแบบว่ามันเห็นน้อยๆหนึ่งบ่ได้หนาแหม ก็สิลูบเข้าไปจ้ะเอามือเลยจ้ะเกลี่ยเอาความถนัดเพื่อความรวดเร็ว ถ้ามีเวลาก็สิแต่งช้าๆนะจ๊ะเอาฟองน้ำแทบๆมันนี่บ่มีเวลาแฟนท่าอยู่ก็เลยจัดการจัดหนักเลยมือลูบอย่างเดียว ลูบเข้าไปให้มันทั่วหน้าแล้วก็อย่าลืมคอเด้อ ทาคอนำเด้เดี๋ยวคนละสีกับหน้าตรงไรผมก็เอามือลูบๆถูๆเกลี่ยๆไปนี่จ้ะ พอลงสองชั้นแล้วมันก็สิได้ประมาณนี้ อันใดบ่มีก็ เบิ่งดีๆเด้อบ่แม่นในซอกจมูกริมปากบ่มีรองพื้นติดอยู่ ต่อไปจะแป้ง translucent อันนี้ก็ใช้มาโดนแล้วบ่เบิดจักเทื่อใช้แนวใดก็บ่เบิด พับนี่ก็โอ้ยใช้มาหลายปีเติบ Into D ใช้ดีแรง บ่เคยเปลี่ยนพับจักเทื่อมีแต่ซักแล้วก็เอามาใช้ใหม่ นี่จะแทบๆๆให้มันทั่วหน้า แล้วแล้วเฮ็ดหยังบัดนี้ อันนี้ DIY จ้ะ จากมาสคาร่าของ L'Oreal มันเบิดแล้วเนาะก็เลยมาใส่ เคียปัดคิ้วเพราะว่าแป้งมันติดคิ้วหลายก็เลยมาเปลี่ยน ตัดสินใจเอามา DIY ใส่เป็นแนวนี้ แต่ง่ายๆจ้ะบ่ต้องหยังยาก เอาแป้ง translucent ทาก่อนจ้ะ แล้วแล้วก็มา palette eye palette eye นี่ก็หาซื้อเนาะ อันนี้มันเป็น palette ทั่วๆไปมันบ่ได้แพง ปกตินี่ใช้เครื่องแต่งหน้าใช้หยังก็ได้จ้ะแต่สิเบิ่งครีมมากกว่าครีมเอาดีๆเอาสีอ่อนๆจะลงมื้อนี้ไปเบาๆเนาะไปย่างห้างซื่อๆไปซื้อของ แฟนเพิ่นก็บ่ค่อยมักให้แต่งหน้าหนักนำ เอาสีพื้นลงไป เป็นคนแต่งหน้าบ่ค่อยเป็นดอกจ้ะเอาพอเจ้าของว่าเออมันดูดีออกจากเรือนก็พอ เพราะปกติไปเฮ็ดงานก็บ่แต่งหน้าจักเทื่อทาแต่ครีมออกจากเรือนโลด นี่จ้ะ ปาดๆไปเนาะให้สีมันว่าพอเจ้าของมักนั่นแหละ เอาตามเจ้าของมัก แต่งหน้ามันบ่มีผิดมีถูกเด้อแล้วแต่คนมักเด้อจ้ะ แต่งหน้าอันนี้ธรรมดาก็สิเป็นแบบหนึ่งจ้ะถ้าออกงานไปโรงแรมไปงานแต่งนี่ก็ต้องใส่ชุดราตรีแต่งหน้าเข้ม คิ้วนี่โอ๊ยปานปิงพู้นแหล้ว ต้องสู้เขาเด้อจ้ะ ถ้ามีโอกาสไปงานแต่งเดี๋ยวสิเก็บภาพมาให้เบิ่งเด้อแต่ก็เก็บได้บ่หลายเพราะว่าคนอิหร่านเขาถือเขาบ่ค่อยให้ถ่ายรูปกัน บางคนเขายังหัวเก่าโบราณอยู่เนาะจ้ะเขาถือ โอ๊ยแต่หัวมึง แต่ว่าใส่มาเทอโดนบ่โดนจนว่าหลุดเบิดแล้ว แนวดินสอเขียนคิ้วก็ได้เอามาปัดคิ้วก่อนเด้อจ้ะเอาฝุ่นออก ปัดคิ้วแล้วเป็นคนสิบ่ค่อยเขียนเอาดินสอเขียนคิ้วเด้อจ้ะเอาเติมเติมเอา เอาแป้งฝุ่นเขียนเอาปัดเอา รู้สึกว่าแป้งฝุ่นมันสีมัน ละมุนกว่าแหม เอาดินสอเขียนแล้วมันทื่อๆแนวใดบ่รู้ ก็สิปัดไปเด้อจ้ะ บ่เท่ากันบ่เป็นหยังเด้อ มันบ่มีหยังเท่ากันดอก เจ้าของส่องกระจกว่างามแล้วก็แล้วส่ำนั้นตั่ว เครื่องสำอางนี่เป็นซื้อแบบ เทื่อหนึ่งนี่ใช้ได้โดนแรงเพราะว่าบ่ค่อยออกงานก็สิบ่ค่อยแต่ง เวลาแต่งหน้าแฟนก็สิถามสิแต่งหน้าไปไส สิถ่ายรูปติว่าซั้นเดะว่าบ่แหล้วแต่งซื่อๆนางก็บ่เชื่อเดะปกติเพราะว่าปกตินางก็บ่ค่อยเห็นนางแต่งหน้า สิเติมเด้อจ้ะอันใดที่ร่องคิ้วมันขาดก็สิเติมนิดๆหน่อยๆแต่สิบ่ขีดเป็นเส้นไปเลย แล้วก็สิมาใส่สีเพิ่มให้มันหางคิ้วให้มันชัดกว่า ให้มันเบิ่งว่ามี มุมเนาะ อ่ะแล้วแล้วก็ ปัดจ้ะปัดหัวคิ้วให้มันเบนไปกับหน้าเป็นคนบ่ค่อยมีขนคิ้วเด้อจ้ะไปสักมาแล้ว หลายปีแล้วแต่มันก็บ่ทันได้จางก็บ่อยากสักใหม่อยากให้เพราะว่าเราอยากเขียนได้หลายรูปทรงก็เลยบ่สักใหม่ แต่ส่ำนี้ล่ะจ้ะแล้วก็ดัดขนตา ปกตินี่เป็นคนขนตาซี้ลงข้างล่างเด้อจ้ะดัดแนวใดก็บ่ขึ้นอยู่แล้ว ถ้ากลับได้กลับไทยนี่ก็สิไปดัด ก็สิไปเขาเอิ้นว่าหยังล่ะไปดัดขนตาน่ะเนาะที่ใช้น้ำยานะเคยดัดอยู่อิหร่านแล้วมันบ่ขึ้นคือน้ำยามันบ่ค่อยดี ดัดมาแล้วก็เสียดายเงินแหมมันแพง ก็เลยว่าอดสาไว้กลับเมืองไทยก็สิไปดัดเอาแหม ขนตาทาบ่ ทามาสคาร่าบ่ติดเด้อจ้ะวิธีแก้เอาขนนี่แปรงที่บ่ใช้แล้วนะจ๊ะไปซุบกับแป้งแล้วจั่งเอามาสคาร่านะทาซ้ำมันจั่งสิติดเด้อ ก็จำเขามาคือกันล่ะจ้ะบ่มีเทคนิคหยังดอก เพราะว่าเป็นคนโครงสร้างหน้าแบนอยู่แล้วแหมดั้งก็บ่มี ก็แต่งที่ว่าให้มันเจ้าของดูดีออกมาดูดี ปัดไปจ้ะ ส่ำนี้ล่ะจ้ะ แล้วก็ปัดแก้มปัดหน้าแก้มสีชมพูหน่อยๆหนึ่ง ให้มันเป็นพอเลือดฝาด เป็นคนบ่ค่อยแต่งหน้าเข้มปานใดเด้อจ้ะเพราะว่ารู้สึกว่าแต่งเข้มแล้วก็บ่ค่อยเข้ากับเจ้าของ ปัดให้มันสีชมพูหน่อยๆหนึ่ง อันนี้บ่ได้เชดดิ้งมื้อนี้บ่ได้เชดดิ้งหนักเด้อจ้ะเอาแต่กรอบหน้าซื่อๆวาสลีนจ้ะ ของจอห์นสันใช้ดีแรงใช้จนว่าโลโก้ลบเบิดแหละ ดัดเพิ่มจ้ะเพราะมันตกแรงแล้วมันติ่มจิ้มหน่วยตาตั่ว ก็เลยต้องจัดการงัดมันขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง นี่เป็นเรื่องธรรมดาจ้ะถ้ามื้อใดบ่งัดสองรอบนั่นผิดปกติ อันนี้เป็นดินสอเขียนปากเด้อจ้ะสีแดง มักมักเด้สีนี้เป็นคนมักทาปากสีแดง เวลาถามสามีว่าปากสีนี้งามบ่นางก็สิบอกว่า เธอสิทาไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวใส่ แมสแล้วเขาก็บ่เห็นคือเก่าแหละเอ้าก็เลยว่าก็อย่างแล้วอยากทาเนาะ งามบ่งามก็คนบ่เห็นก็อย่างแล้วทาไว้ก่อน อันนี้ยี่ห้อ Moda เด้อจ้ะ Moda เป็นของตุรกีเนาะ ส่วนมากก็เป็นเครื่องสำอางจากตุรกีจ้ะอิหร่านใช้ ถ้าเป็นครีมก็จะจากเยอรมนีจากฝรั่งเศส ก็มีหลายแบรนด์ให้เลือกเนาะก็แล้วแต่เลือก นี่จ้ะปากบ่แดงบ่มีแรงย่างเด้อจ้ะ ต้องสู้เขาค่ะผู้หญิงอิหร่านนี่แต่งหน้าจัดกว่านี้หลายเติบ ต้องงัดสู้เขาให้มันได้ คือจั่งว่าเนาะวาสนาบ่มีดั้งขนาดเฮ็ดแล้วยังได้ส่ำนี้เฮ็ดแต่แก้มมันเด้อบ่มีปลายก็คือสิได้ไปแก้อีกเทื่อหนึ่งอยู่ดอกเบิ่งทรงนี่ แท็บเข้าไปจ้ะ เฮ็ดแนวนี้เด้อ เอาแป้ง เอากระดาษทิชชู่ทับแผ่นหนึ่งแล้วก็เอาแป้งตบๆๆเข้าไปมันจั่งอยู่โดน เวลากินหยังมันก็บ่ค่อยลอก นี่จ้ะ Flormar เด้อจ้ะของตุรกีคือกัน อันนี้ก็ใช้ดีใช้โดนแล้วบ่ทันได้เบิดจักเทื่อ เฉดเข้าไปจ้ะเฉด อูมปากเข้าไป เชดดิ้งชัดๆก็บ่ชัดปานใดดอก เอาเป็นเงาๆมื้อนี้บ่ได้ shading หนัก ถ้า shading หนักน่ะสิลงแบบครีมนำเนาะจ้ะ กรอบหน้าสิชัด แต่ว่าสิใช้ไปเฉพาะไปงานเท่านั้นตัวนั้น ถ้าเป็นฝุ่นก็เฉดเบาๆ ออกไปกินข้าว ออกไป ห้างแนวนี้ก็สิเฉดแนวนี้ อ่ะ แล้วล่ะจ้ะ โชว์ผลงานกันนิดนึง ว่าโอเคบ่ ถอดกิ๊บจ้ะ สามีท่าแล้ว มารวบผมเด้อจ้ะ เพราะว่าต้องใส่ผ้าคลุมผม มีคนถามว่าบ่ใส่ได้บ่ บ่ใส่ได้จ้า ตำรวจพ้อก็เชิญไปสถานีตำรวจ ส่ำนั้นตั่ว <laughs> ติดคุกนำ อันนี้จ้ะไปอยู่อิหร่านเขาสิแต่งตัวแนวนี้เนาะ เมื่อช่วงนี้หน้าหนาวจ้ะบ่ทันได้เบิดหน้าหนาว เพราะว่าปีใหม่อิหร่านหาก็ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งปีใหม่อิหร่านหยุด2อาทิตย์เด้อจ้ะบ่มีแนวเฮ็ดก็อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ สบายสบาย คลุมผมแล้วแล้วจ้ะ หน้าที่แต่งออกมาก็สิเป็นปานแนวนี้นะจ๊ะแนวนี้แหละประมาณนี้ง่ายๆ มาเบิ่งจ้ะต่อไปก็สิเป็นเนาะ อันนี้4ทุ่มเด้อจ้ะตื่นขึ้นมา4ทุ่มเมื่อยแรงไปรอมา4ทุ่มมาเบิ่งหน้าว่าเป็นจั่งใดก็โอเคอยู่ ก็มีเงาๆมันๆตอนล้างหน้าตอนนี้นี่ ตี 1แล้วเด้อจ้ะ ผ่านไปแล้วตี 1แต่งหน้าตั้งแต่บ่าย 3อันนี้ตี 1ผ่านมาจักชั่วโมงอะหลายชั่วโมงเติบก็ถือว่าโอเคจ้ะ ถือว่าแป้งติดหน้าดีบ่ ติดหน้าดีจ้ะ ดีกว่าแต่เก่าหลายอยู่แต่ว่าก็ต้องใช้ครีมไปให้มันครบ3เดือนเพราะว่าผลลัพธ์ยังบ่พอใจปานใดเรื่องจุดด่างดำใช้ต่อไป อันนี้เป็นครีมล้างหน้าเด้อจ้ะ ใช้แบบครีมก่อน ใช้แบบครีมแล้วก็ใช้แบบน้ำเช็ดตามเนาะจ้ะมันสิได้เกลี้ยง เพราะว่าเวลาแต่งหน้านี่เราต้องเช็ดเครื่องสำอางออกให้เบิดถ้าเช็ดบ่เบิดเดี๋ยวมันสิเป็นสิว สิใช้สองตัวหลักๆเลย ใช้เขาเอิ้นยี่ห้อหยังบุเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเดี๋ยวสิลงไว้ให้ใต้คลิปเด้อว่าใช้ยี่ห้อหยังถูครีมก่อนครีมนี่สิถูสองรอบเนาะจ้ะเพื่อความมั่นใจว่ามันสิบ่มีหยังตกค้างอยู่ในผิวหน้า อันท่อข้างหลังเนี่ยท่อน้ำเด้อท่อหนึ่งเป็นท่อน้ำเย็นท่อหนึ่งเป็นท่อน้ำร้อนเอาไว้อาบน้ำในห้องน้ำ บ่ต้องตกใจเป็นธรรมดาบ้านอิหร่านมีทุกหลัง เช็ดอีกรอบหนึ่งจ้ะ เอา cleansing เช็ดเข้าไปตามซอกผมก็ต้องเก็บให้เบิดเด้อเดี๋ยวสิวขึ้น นี่ เช็ดแล้วแล้วเนาะพอเช็ดแล้วแล้วเราก็สิไปล้างหน้าล้างหน้าเดี๋ยวก็สิมาครีมทาครีมคือเก่าก็แบบเก่าล่ะจ้ะ ครีมก็ได้เบิ่งขนาดสางสองรอบแล้วก็ยังมีเศษเครื่องสำอางติดอยู่ฉะนั้นเราก็ต้องเอาให้มันออกให้มันได้หลายที่สุดเด้อจ้ะ หลายคนว่าโอ๊ยเอาโฟมถูอย่างเดียวก็แล้วแล้วมันบ่แล้วเดะล่ะ ล้างบ่สะอาดหน้าก็เป็นสิวส่ำนั้นตั่ว นี่จ้ะเช็ดออกแล้วแล้ว ล้างหน้ามาจ้ะ ดื่มน้ำเติมพลังอย่าดราม่าเด้ออันนี้ ดื่มคนเดียวได้นี่น้ำนะกระดาษเช็ดชู่ซับจ้ะ กระดาษเช็ดชู่ซับแล้ว จัดการจะลงโทนเนอร์ต่อ เช็ดเข้าไปโทนเนอร์หลังจากโทนเนอร์แล้วก็ เซรั่มนะคะเซรั่มครีมครีมเซรั่มเว้าผิดเว้าถูกครีมเซรั่มแล้วครีมเซรั่มแล้วก็คือเก่าจ้ะ whitening ก็สิมาเบิ่งหน้าหลังล้างเนาะแต่ถือว่าผลลัพธ์โอเคครีมผลลัพธ์โอเคหน้าใสขึ้นใสขึ้นอีหลี แต่ว่าจุดด่างดำยังต้องปรับปรุงอีกก็ใช้ไป3เดือนว่าพอใจบ่บ่พอใจก็ต้องให้โรงงานเพิ่นนะเอากลับไปแก้สูตรมาให้ใหม่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ ใส่เองทดลองเองทุกขั้นตอน ใส่ครีมใส่หลายๆเด้ออย่าขี้ถี่เด้ ใส่เข้าไปหลายๆโลดโบกมันเข้าไป ถูเข้าไป นี่ ลูบๆนวดให้มันเบาๆเนาะมันจั่งซึมเข้าหน้า Whitening จ้ะ อันหม้องใดมีฝ้านะจ๊ะมีฝ้าจางๆมีรอยจุดดำๆก็สิถู whitening หลายๆแหน่ เพราะอยากรู้ว่ามันสิจางลงส่ำใดจักเปอร์เซ็นต์จั่งซี้แหม นี่จ้ะแล้วแล้วก็นวดเบาๆสิลูบให้เบิ่ง ต่อไปก็วาสลีนจ้ะเอาวาสลีนทาขาดบ่ได้ขาดแล้วปากแห้งทากระปุกนี้เอาไว้ทาปากอย่างเดียวเด้อจ้ะมีอีกกระปุกหนึ่งวาสลีนน่ะเอาไว้ทาเท้าแล้วก็ใส่ถุงเท้านอนเพราะว่าอากาศมันเย็น มื้อนี้หิมะตกนำ บ่ทาเดี๋ยวมันก็สิปากแห้งเนาะเพราะเรา ใส่น้ำร้อนล้างหน้า แล้วล่ะจ้า มาเบิ่งกันเนาะนี่จบแล้วจ้าคลิปนี้